สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Kung Fu Panda ภาคที่ 4
เจ้ากับข้า ถอยไป ขอตืบตัวเองสักทีเถอะ
บอกตามตรงเลยนะว่าตอนแรกๆเนี่ยว่าจะไม่ไปดูและหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นการ์ตูนไง แล้วเราก็อายุแบบประมาณนึงแล้วอะเราก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยรอดูในสตรีมมิ่งไม่ดีกว่าเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ก็เฮ้ยเอาเถอะวะใครเครียดใครเครียดเนาะสมองโล่งๆก็เลยเข้าไปดูครับ Kung Fu Panda ภาค 4 ก็หลังจากดูจบตัวการ์ตูนหรือแฟรนไชส์เรื่องนี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะมาตรฐานในที่นี้ก็คือความสดใสร่าเริงภาพสวยความตลกปกฮาปล่อยมุกต่างๆขำใช้ได้ครับเพื่อนๆแล้วก็เรื่องราวการต่อสู้แล้วก็คำสอนเนี่ยเฮ้ยดีอ่ะ สนุกครับเพื่อนๆสนุกครับถือว่าใช้ได้เลยถือว่าคุ้มค่าตั๋วเลยนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่กำลังคิดจะพาลูกๆหรือน้องๆไปดูนะผมแนะนำเลยนะเรื่องนี้ใช้ได้เลยบันเทิงแน่นอนครับและถามว่าถ้าไม่เคยดูภาค 1ภาค 2ภาค 3มาดูเรื่องนี้เลยได้ไหมดูได้เลยครับเพื่อนๆดูได้เลยคือด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนไงมันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นว่าเฮ้ยจะดูไม่เข้าใจเรื่องราวมันจะต่อกันไหมเรื่องราวมันต่อกันครับ ก็เริ่มจากภาค 1แพนด้าหรืออโปเนี่ยต้องฝึกวรยุทธ์เพื่อจะเป็นนักรบมังกรตามคำพยากรณ์หรือผู้ถูกเลือกโดยอาจารย์อูเกวใช่ไหมที่เป็นเต่าอ่ะก็ได้สู้กับไต้ลุงจนชนะไต้ลุงได้ครอบครองคัมภีร์มังกรแล้วก็ได้เป็นนักรบมังกรมาภาค 2 ก็ได้มาเจอกับไอ้อะไรนกยุงอ่ะนกยุงต่อสู้กับราชานกยุงเห็นว่าภาค2เนี่ยเป็นต้นกำเนิดที่แบบว่าราชานกยุงสังหารไอ้เผ่าแพนด้าทั้งหมดเลยแล้วก็คาดการณ์ว่าอโปเนี่ยน่าจะเป็นแพนด้าตัวสุดท้ายของโลกก็ตามเนื้อเรื่องเนื้อราวแหละครับอโปหรือนักรบมังกรเนี่ยก็สามารถจัดการกับนกยุงได้สำเร็จชื่ออะไรผมจำไม่ได้ป่ะมันนานมากจริงๆนะแล้วพอมาภาค3เนี่ยก็อโปหรือนักรบมังกรก็ได้เจอกับฝูงแพนด้าหรือเผ่าแพนด้าอีกครั้งได้เจอพ่อตัวเองด้วยแล้วก็ตัวร้ายในภาค3เนี่ยน่าจะเป็นคายที่เป็นตัวกระทิงนะฮะเป็นอดีตมิตรสหายของอาจารย์อูเกว ที่มาจากปรภพมาต่อสู้กับนี่แหละพระเอกของเราแพนด้าและสุดท้ายก็ธรรมะย่อมชนะอาธรรมนักรบมังกรก็สามารถส่งเจ้ากระทิงคายกลับไปที่ปรภพได้จนสำเร็จและพอมาภาค 4มีอะไรให้เล่าอ่ะภาค 4เนื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวผมเกริ่นๆให้ก่อนในเรื่องมันต่อกันเลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เคยดูภาค 1ภาค 2ภาค 3มาเนี่ยก็สามารถดูได้บันเทิงได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะสบายๆ ภาค 4เนี่ยจะเล่าด้วยเรื่องของที่อาโปเนี่ยเป็นนักรบมังกรใช่ไหมแล้วเนื่องจากอายุอานามเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยจำเป็นต้องหานักรบมังกรคนใหม่มาสืบทอดหรือดำรงตำแหน่งนักรบมังกรแทนอาโปและอาโปเนี่ยจะได้ไปอยู่จุดสูงสุดนั่นก็คือมาอยู่แทนที่อาจารย์อูเกวที่จากโลกใบนี้ไปแล้วในเรื่องก็ประมาณนี้แหละจนมันนำไปสู่ สงครามหรือการต่อสู้ที่อโปหรือนักรบมังกรในปัจจุบันเนี่ยต้องไปต่อสู้กับตัวร้ายที่เป็นกิ้งก่าที่สามารถแปลงกายเป็นนักรบคนนั้นคนนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยไอ้กิ้งก่าไอ้ขี้กระปอมก่าแร่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวร้ายเนาะแล้วในหนังภาคนี้นะนอกจากกิ้งก่าตัวร้ายหรือนักแปลงกายเนาะในหนังภาค4ภาคนี้ตัวละครใหม่ที่เราจะได้เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นอาเจินที่เป็นจิ้งจอกอ่ะเป็นหมาจอกน้อยก็จะมาเป็นคู่หูกับอโปด้วยเนาะแต่น่าเสียดายครับภาคนี้นะเราจะไม่ได้เห็น5ผู้พิทักษ์อ่ะที่เป็นพันธมิตรกับนักรบมังกรน่ะมีพญาเสือใช่ไหมนางพยัคฆ์มีวานอนตั๊กแตนกระเรียนนกกระสา <laughs> แล้วก็อสรพิษหรืองูเนาะ5ตัวนี้ไม่ได้เห็นน่ะแต่ว่าตัวการ์ตูนเขาบอกเลยนะว่าพวกเขาไปทำอะไรยังไงไปทำภารกิจแบบไหนอยู่ก็เลยไม่ว่างที่จะมาช่วยอโปเนี่ยต่อสู้หรือจัดการกับเจ้าขี้กระปอมกาแล่ตัวร้ายนะครับผลสุดท้ายอโปเนี่ยหรือนักรบมังกรก็ได้ tag team กับเจ้าหมาจอกหรืออาเจินนะไปต่อสู้เพื่อสยบแผนการอันชั่วร้ายของเจ้าขี้กระปอมกาแล่ลงให้จงได้อะไรแบบนี้แหละเรื่องราวแบบนี้ซึ่งในหนังเรื่องนี้เว้ยมันจ้าบกว่าภาค1ภาค2ภาค3ตรงที่เฮ้ยการ์ตูนไม่น่าเชื่อว่ามันจะสอดแทรกคำสอนที่ดีเอาไว้ด้วยนะ ดีมากนะนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงการให้อภัยแล้วก็เป็น ยกตัวอย่างแล้วกันอะแบบว่าถ้าใจดีเกินไปก็ระวังมีภัยอะไรเงี้ยไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไปเนี่ยแล้วตัวเองมันทำให้ตัวเองมีภัยอะไรเงี้ยมันก็จะสอดแทรกเรื่องราวตรงนี้ด้วยซึ่งผมชอบมากอารมณ์แบบถ้าอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมถ้าพูดได้เห็นภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเฮ้ยว่าไงเพื่อน มีสัก200ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนให้อะไรเงี้ยแล้วก็นู่นชาติหน้าก็ยังไม่ได้คืนเลยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยใจดีเกินไปไงก็โทรมาอ่อยซะแบบเต็มที่เลยว่าเอ้ยนะเราไม่ได้กินข้าวทั้งวันเราหิวมากขอสัก200หน่อยพรุ่งนี้ตังออกพอดีเดี๋ยวคืนให้เฮ้ยเราก็ใจดีไงเป็นคนใจดีสงสารเพื่อนจังเลยเพื่อนไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเดี๋ยวโอนให้ส่งเลขบัญชีมาเลยเพื่อน บอกพรุ่งนี้คืนให้ใช่ไหมนู่นชาติหน้าก็ยังไม่ได้เนี่ยใจดีเกินไปไว้ใจคนอื่นมากเกินไปตัวการ์ตูนก็โอ้โหแบบขยี้ได้ดีนะเฮ้ยผมชอบว่ะ ไปดูไปดูแล้วจะรู้ว่าอย่างที่ผมพูดเลยเป็นอย่างที่ผมพูดเลยนะสอนดีมากชอบชอบชอบ ต่อมาก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกครับอโปหรือนักรบมังกรเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งตัวของเขาเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือเปลี่ยนจากนักรบมังกรกลายไปเป็นผู้อาวุโสหรืออะไรอะนักวรยุทธ์ขั้นสูงเป็นระดับอาจารย์เป็นระดับอาวุโสขึ้นไปอะแทนตำแหน่งอาจารย์อูเกวอะแล้วก็จะมีเด็กใหม่มารับช่วงต่อนักรบมังกรหรืออโปใช่ไหมซึ่งอโปเนี่ยไม่อยากจะไปจุดนั้นไงอยากจะเป็นนักรบมังกรต่อกลัวการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง โดยตัวหนังภาค4เนี่ยมันก็จะสอนเลยครับว่าเฮ้ยไม่ว่าคุณจะกลัวหรือไม่กลัวเนี่ยยังไงสักการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแน่ๆก็คือสังขารนี่แหละครับอายุของเราที่เปลี่ยนไปที่เยอะขึ้นร่างกายที่เริ่มเติบโตขึ้นจากเด็กมาหนุ่มจากหนุ่มไปแก่อะไรเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วฉะนั้นเราเลี่ยงไม่ได้ฮะชั้นใดชั้นนั้นฮะเพราะไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วหรือผ่านไปช้าแค่ไหนยังไงซะร่างกายของเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ดีอะเราอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนคนรักเปลี่ยนแฟนอะไรเงี้ยเปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงฮะซึ่งตัวการ์ตูนเรื่องนี้ก็ทำได้ดีครับผมโคตรชอบเลยอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงมันบอกงี้ยังไงซะสักวันหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าเกิดว่าเรายังทำอะไรเดิมๆคิดแต่สิ่งเดิมๆทำในแบบเดิมๆทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราเลยอะไรแบบเนี้ยและสุดท้ายก็คือการให้อภัยแน่นอนตัวการ์ตูนหลังเรื่องนี้อโปที่ถูกหลอกถูกใครหลอกก็ไม่รู้ <laughs> ไปดูเองนะก็เลือกที่จะให้อภัยนะครับเพราะว่าการให้อภัยเนี่ยมันชนะทุกสิ่ง ถามว่าเป็นหนังตามสูตรได้ไหมครับน้องเศกก็เป็นหนังตามสูตรเลยครับก็คือธรรมะชนะอาธรรมยังไงพระเอกก็ต้องชนะตัวร้ายอยู่วันยังค่ำจบแบบ happy ending เฮ้ยแล้วเกือบลืมถ้าหนังจบแล้วนะไม่ต้องรอ end credit อะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีถ้าหนังจบปุ๊บเพื่อนๆลุกออกจากที่นั่งกลับบ้านได้เลยเนาะ เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรให้ spoil ว่ะ มันเป็นการ์ตูนน่ะบันเทิงบันเทิงซะเนาะถือว่าไปเสพบันเทิงผมก็ไปเสพแบบเข้าไปแบบหัวโล่งๆเลยไม่ได้คิดอะไรมากนะก็ไปเสพเพื่อความบันเทิงซึ่งมันก็บันเทิงจริงๆครับมันฮิวใจได้เยอะเลยดูการ์ตูนแบบเพลินๆเนาะอุ้ยแล้วคนในโรงก็เยอะด้วยนะกลุ่มน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเยอะเฮ้ยผมว่าน่าจะประสบความสำเร็จอยู่นะครับสำหรับ Kung Fu Panda ไม่งั้นผมว่ามันคงไม่เดินทางมาจนถึงภาค4หรอกแล้วก็ตัวหนังมันก็แอบแบบเฮ้ยเหมือนจะมีภาค5นะเว้ย ไม่แน่นะฮะถ้าเกิดว่าภาค4มันทำกำไรเนี่ยก็อาจจะมีภาค5ได้เพราะว่าหนังมันเหมือนแบบจบแบบปลายเปิดก็คือไม่มีที่สิ้นสุดไปเรื่อยๆไปได้ไปต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้เจ้าอาโปเนี่ยเขาก็ยังคงแบบเป็นอาจารย์อะอยู่ในระดับอาจารย์อยู่ก็ไม่เชิงว่าทิ้งไปซะทีเดียวนะอย่างตัวละครเก่าๆก็กลับมานะอย่างอาจารย์ชิฟูเงี้ย ตัวละครใต้ลุงตัวละครเก่าๆที่แบบเคยเป็นศัตรูของโปเนี่ยจะโผล่มาในภาค4เกือบแทบจะทุกคนเลยเพราะอย่าลืมว่าไอ้ขี้กระปอมกาแล่เนี่ยมันแปลงเป็นใครก็ได้ไงเอาอย่างนี้เพื่อนๆไปดูเองแล้วกันไม่อยาก spoil เดี๋ยวมันจะ มันก็เป็นการ์ตูนนะมันไม่มีอะไรให้ spoil หรอก <laughs> แต่บอกอีกอย่างนึงสำหรับใครที่คิดถึงนะ5ผู้พิทักษ์จะกลับมาอยู่ครับแต่เสียดายกลับมาในตอนสุดท้ายเว้ยกว่าจะกลับมาโอ้คิดถึงนางพยัคฆ์อะกว่าจะกลับมาก็ในตอนสุดท้ายเลยเนาะมาฝึกวิชาให้กับอาเจินซึ่งเป็นหมาจอก หมาจอกหน่อยก็เพื่อที่ว่าอาเจินเนี่ยอาจจะได้เป็นนักรบมังกรคนต่อไปแทนอโปก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ถ้ามีภาคต่อนะผมถึงบอกไงว่ามันอาจจะมีภาคต่อก็ได้ ก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Kung Fu Panda ภาค 4 เรื่องนี้นะผมว่ามันบันเทิงดีไปดูแบบสมองโล่งๆอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากไปเสพอรรถรสไปเสพความสนุกสนานคลายเครียดคลายเครียดผมให้8คะแนนเต็ม10ครับ ผมว่ามันฮีลใจดีมีความบันเทิงสนุกสนานตลกปกฮาภาพสวยแล้วก็ได้คำสอนอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งไม่คิดว่าจะมีในการ์ตูนแบบนี้เนาะฉะนั้นผมขอให้คะแนนเรื่องนี้ไปเลยที่8เต็ม10คะแนนครับก็ก่อนจากกันสำหรับเพื่อนๆนะหรือพี่ๆคนไหนที่อยากจะพาลูกเต้าหรือพาน้องๆนะไปดูนะเชิญได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มค่าตั๋วแน่นอนครับบันเทิงแน่นอน